สวัสดีครับทุกท่านที่รักประชาธิปไตย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ที่จะนำเสนอให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดพรรคเล็กชั่งใจร่วมวงบิ๊กตู่ชี้ชาวบ้านโวยไม่มีจะกินแต่รัฐบาลมีข่าวเชิญสสกินข้าวทุกวัน นายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ให้สัมภาษณ์กรณีมีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเชิญพรรคเล็กร่วมรับประทานอาหารเย็นในวันที่ 17 มีนาคมที่สโมสรราชพฤกษ์ถนนวิภาวดีรังสิตว่าส่วนตัวได้ยินข่าวมาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้รับโทรศัพท์เทียบเชิญ แต่หากได้รับเทียบเชิญนั้นก็ขอคิดดูก่อนเพราะตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาพรรคเล็กไปกินข้าวกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยก็มีประชาชนวิพากษ์วิจารณ์และส่งเสียงสะท้อนมาอย่างตนว่าขณะนี้ชาวบ้านเดือดร้อน ข้าวไม่มีจะกินเดือดร้อนทั้งโควิดมีสารพัดปัญหาแต่ทางสสและรัฐบาลนั้นกลับเชิญกันกินข้าวอยู่ทุกวัน ภาพออกมาเป็นลบมากกว่าและมองว่าครั้งแรกที่เชิญพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่มีพรรคเล็กเข้าไปร่วมด้วยยอมรับว่ากลายเป็นชนชั้นที่สองซึ่งก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรถ้า จะให้ดีนั้น เรียกประชุมระดมปัญหาประชาชนเพื่อนำไปแก้ไขจะดีกว่า เรื่องกินข้าวไม่ได้สำคัญ สามารถห่อข้าวไปกินเองได้ ผมรู้สึกไม่สบายใจ ที่หากจะมีการเชิญไปกินข้าวกันอีกเพราะชาวบ้านก็ก่นด่ามา จึงขอเสนอแนะนายกรัฐมนตรีว่าเปลี่ยนจากการเชิญพรรคร่วม พรรคเล็กกินข้าวควรจะเป็นการเชิญทั้งสภามารับฟังปัญหาประชาชนหรือนำข้าวสารไปช่วยกันแจก ให้กับประชาชนแล้วพูดคุยกันเพื่อแก้ปัญหาจะดีกว่าโดยเฉพาะชาวอีสานทั้งนี้ พรรคประชาธิปไตยใหม่ไม่ยุบพรรคของตัวเองไปรวมกับพรรคเศรษฐกิจไทยของร้อยเอกธรรมนัสแต่พรรคเล็กบางพรรค มีข่าวว่าจะไปร่วมในสมัยหน้าแต่ก็สามารถประสานงานทำงานร่วมกันได้เพราะประเทศไทยจะตั้งรัฐบาลไม่ได้มีเพียงแค่พรรคเดียวแน่นอนเพราะการเป็นรัฐบาลจะสามารถนำงบประมาณไปช่วยเหลือชาวบ้านได้โดยตรงส่วนฝ่ายค้านทำได้ยากนายสุรทินกล่าวความคืบหน้าล่าสุดธรรมนัสนัดก๊วนพรรคเล็กกินข้าวเที่ยงพรุ่งนี้ปัดรับกล้วยงอนบิ๊กตู่ไม่ชวนดินเนอร์นายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาและแกนนำพรรคเศรษฐกิจไทยนัดสสพรรคเศรษฐกิจไทยรวมถึงหัวหน้าพรรคเล็กรับประทานอาหารกลางวันวันที่ 11 มีนาคมเวลา 12 นาฬิกา ที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอริน พระราม 9 ว่าตนเป็นคนนัดเอง เพราะเมื่อเราอยู่ด้วยกันก็ต้องมารับประทานอาหารร่วมกัน เราไม่ได้สนใจหัว เราสนใจมือ กลุ่มพรรคเล็กนัดรับประทานอาหารร่วมกันเป็นปกติอยู่แล้ว เพื่อพูดคุยเรื่องของการเมือง เรื่องของรัฐบาล และการนับเสียงของรัฐบาลว่าตอนนี้มีเท่าไหร่อย่างไร เหลือขาด และพอหรือไม่ ตอนนี้มีคนตอบรับมาร่วมรับประทานอาหารแล้วประมาณ 7-8 คน ซึ่งอาจจะรวมถึงกลุ่ม 16 ด้วย โดยได้มอบหมายให้นายพีรวิทย์ เรื่องลือดลภาพ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม เป็นผู้ประสานงานไป แต่ไม่ทราบว่ากลุ่ม 16 จะตอบรับมาร่วมรับประทานอาหารด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ยืนยันว่าการนัดรับประทานอาหารครั้งนี้ ไม่ใช่การรวมตัวกันเพื่อแสดงพลัง หรือเรียกร้องอะไร เพราะเรายังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ และวันที่ 11 มีนาคม หลังจากรับประทานอาหารและหารือร่วมกันแล้ว ตนจะเป็นคนแถลงท่าทีของกลุ่มพรรคเล็ก เองว่าจะอยู่อย่างไร เพราะแก้กฎหมายก็เป็นอย่างนี้ รัฐบาลก็เป็นอย่างนี้ เราจึงนิ่งเฉยไม่ได้ เพราะเขานั้นต้องการทำให้เราสลาย แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของกล้วย เรื่องของการแจกกล้วย หรือต่อรองการเมืองใดๆ เพราะไม่จำเป็นต้องต่อรอง เนื่องจากเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ขณะที่รายงานข่าวแจ้งว่าการนัดรับประทานอาหารกลางวันครั้งนี้ของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าได้มีการนัดหมายกันมาล่วงหน้าก่อนปิดสมัยประชุม เพียงแต่ว่าแต่ละคนนั้นเพิ่งจะว่างกัน จึงได้ตกลงกัน นัดวันที่ 11 มีนาคม ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการที่ไม่ได้รับเชิญไปร่วมงานรับประทานอาหารค่ำกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุด สาธิต ชี้ รัฐธรรมนูญเขียนชัด บัตร2ใบ ปิดประตูใช้สูตรคำนวณสสจัดสรรปันส่วนผสม ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข พรรคประชาธิปัตย์ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมือง กล่าวถึงสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่มีกรรมาธิการจะเสนอสูตรจัดสรรปันส่วนผสมยึดสสพึงมีหรือ MMP ว่าไม่น่าจะได้ เพราะรัฐธรรมนูญเขียนคลุมไว้เป็นแม่น้ำสองสาย จะมาเป็นสายเดียวกันก็ยาก ส่วนที่มีกรรมาธิการเสียงแตกว่าสามารถใช้ระบบ MMP ได้ ไม่เป็นไร ถือเป็นแนวคิด แต่ต้องดูว่าเป็นข้อเสนอที่ออกนอกกรอบหรือไม่ ส่วนที่นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ระบุสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ จะเป็นแบบใดก็ได้ แต่ต้องไม่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 83 86 และมาตรา 91 นายสาธิตกล่าวว่า ใช่ ต้องแก้ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ เมื่อถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ร่างพรบหรือกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ควรใช้สูตรใด นายสาธิตกล่าวว่า ขอฟังก่อน และต้องเป็นไปตามกรอบรัฐธรรมนูญ เพราะเป็นแม่น้ำสองสายที่แยกบัญชีรายชื่อ สส 100 คน สสเขต 400 คน ถ้ากลับไปใช้แบบสัดส่วนจัดสรรปันส่วนผสม จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ เนื่องจากรากฐานรัฐธรรมนูญ3มาตราดังกล่าว มาจากรากฐานรัฐธรรมนูญปี 2554 ที่มีการคิดและทำไปแล้ว ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ชิงยุบสภา ฝ่ายค้านได้แก่นายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย และนายสุรทินพิจารณ์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ ให้สัมภาษณ์ ในเชิงโยนหินถามทางว่า นายกรัฐมนตรีจะชิงยุบสภาก่อนเปิดสมัยประชุม 22 พฤษภาคม เพื่อหลบการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะเมื่อยื่นญัตติแล้ว รัฐธรรมนูญมาตรา 151 วรรค 2 ไม่ให้มีการยุบสภา นายนิโรธสุนทรเลขา สสนครสวรรค์ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานวิปรัฐบาล ให้สัมภาษณ์ปฏิเสธ โดยกล่าวว่า คิดว่าไม่มีและเสถียรภาพของพรรคร่วมยังดีอยู่ ขณะที่นายวันชัยสอนสิริหยิบยกตัวเลข 84 มาชี้แนวโน้มการเมืองว่า ในทางโหราศาสตร์ หมายถึงดาวราหูกับดาวพุธที่กำลังโคจรเป็นผลร้ายกับดวงเมือง การเจรจาทางการเมือง จะเป็นปัญหา ตัวเลข 84 มีความสำคัญกับการเมืองไทย โดยหมายถึงจำนวนสว 1 ใน 3 ที่จะต้องโหวตเห็นชอบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และถ้าเกิดอุบัติเหตุจะต้องตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แม้สสรวมกันได้ 300 ก็ยังต้องมีสวอีก 84 คน จึงจะเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ตั้งนายกใหม่ได้ ดาวราหูกับดาวพุธเลข 84 กำลังจะมาแรงเพื่อการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับดาวมฤตยูจริงๆนายวันชัยระบุ แนวโน้มการเมืองไทย พรรคร่วมรัฐบาล ยืนยันจะผนึกกำลังสนับสนุนรัฐบาลให้อยู่ยาว กระทั่งทำหน้าที่เจ้าภาพเอเปกเสร็จสิ้น และคาดว่าจะยุบสภาปลายปีนี้ หรือต้นปีหน้า ปัญหาคือแม้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ แต่ 250 สว ที่มาจากการแต่งตั้งยังมีสิทธิ์ลงมติเลือกนายก แทนที่จะเป็นหน้าที่ของสสดังที่เคยเป็นมา และจะกลายเป็นวิกฤตการเมืองได้อีก แม้มีข่าวว่าสวพร้อมเลือกนายกจากพรรคไหนที่ได้เสียงข้างมาก แต่ก็ยังไม่เคยมีการยืนยันอย่างเป็นทางการ